E na fonte dos tu casa te dá de
เกี่ยวกับจุดแข็งของธุรกิจนี้ครับว่ามันเป็นยังไงครับ
จุดแข็งหมายความว่า
จุดแข็งของการทำอาชีพขี่ม้าเนี่ยครับ แบบว่าจุดเด่นนะครับ
แข็ง อ๋อจุดอ๋อม้าสวยอะไรประมาณนี้ใช่ไหม ม้าสวยราคาก็โอเคราคาเราก็อยู่ได้ ราคาไม่แพงบ้านเราถูกกับเพื่อนนะ
แล้วเกี่ยวกับจุดอ่อนในการทำอาชีพนี้นะครับ แบบว่าอุปสรรคอะไรแบบนี้ครับ
ก็มีอุปสรรคมั่งอะเวลามาเยี่ยวเยอะๆเราก็ต้องดูแลความสะอาดแล้วเอา GM มาราดเขาไว้ มันจะไม่มีปัญหาอะไรส่วนมาก ปัญหาน้อยมาก ที่ม้าอะไรก็เก็บหมด
แล้วโอกาสในการพัฒนาธุรกิจนี้นะครับอาชีพนี้
ก็อยู่แค่นี้อาชีพนี้มันอยู่แค่ม้าเท่านั้นแหละไม่มีเพิ่มแล้ว ก็มันอยู่ราคาเดิม พัฒนาคือพัฒนา ด้านซื้อม้าสวยๆมาแล้วก็ คือ ดูแลนักท่องเที่ยวให้ดีๆราคา ประมาณนั้น
จากการลงพื้นที่สัมภาษณ์สมาชิกชมรมคนเลี้ยงม้าที่หาดสมิหลา พบว่าธุรกิจบริการขี่ม้าเพื่อถ่ายรูปบริเวณชายหาดนี้ มีจุดแข็งหลักคือ ม้าที่ใช้ให้บริการมีความสวยงาม สุขภาพดี และได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด ราคาค่าบริการก็ถือว่าย่อมเยาวกว่าหลายที่ โดยคิดเพียงประมาณ 150 บาทต่อหนึ่งรอบทำให้เข้าถึงนักท่องเที่ยวได้ง่าย ในขณะเดียวกันธุรกิจนี้ก็มีข้อจำกัดอยู่บ้าง เช่น เรื่องการดูแลความสะอาด ซึ่งเมื่อม้ามีการถ่ายมูลหรือปัสสาวะระหว่างทาง จะต้องรีบเก็บและทำความสะอาดทันที รวมถึงใช้สาร GM เพื่อราดดับกลิ่น ป้องกันการรบกวนผู้มาเที่ยว แต่สมาชิกชมรมก็ให้ข้อมูลว่า โดยส่วนใหญ่ไม่ค่อยพบปัญหาหนัก เพราะมีการเตรียมพร้อมตลอดเวลา ส่วนโอกาสในการพัฒนาธุรกิจ พวกเขายังเน้นอยู่ที่การรักษามาตรฐานเดิม ดูแลม้าให้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุด เพื่อสร้างความประทับใจให้นักท่องเที่ยว และหากมีโอกาสก็อาจเพิ่มจำนวนม้า หรือคัดเลือกม้าที่มีรูปลักษณ์สวยงามเข้ามาเพิ่ม เพื่อดึงดูดลูกค้าได้มากขึ้น อย่างไรก็ตาม สมาชิกชมรมส่วนใหญ่ยังคงพอใจกับรูปแบบบริการในปัจจุบัน และไม่ได้วางแผนที่จะขยายหรือปรับราคามากนัก เน้นการทำอาชีพนี้ให้มั่นคง และคอยดูแลนักท่องเที่ยวให้ได้รับประสบการณ์ที่ดี เมื่อมาเยือนหาดสมิหลา ซึ่งอาจถือเป็นข้อจำกัดในด้านการเติบโต หากเทียบกับการแข่งขันหรือรูปแบบธุรกิจใหม่ๆ ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต
กลุ้มใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรา